สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants vs Zombie Hero นะคะ ประจำวันที่ 13 เดือน 2 2566 ค่ะ วันนี้มาค่ำนิดนึงนะ เอาละวันนี้นะคะเราจะได้เล่นเป็น Electric Boogaloo ค่ะ เป็นชื่อที่ยาวมากเลย skill ประจำตัวนะคะ Dance Off สร้าง Backup Dancer ที่มี damage 1เลือด 1 2 ตัวใน Random Lane ค่ะ skill ที่ 2 Evaporate นะคะทำลาย Plant ที่ถูก damage ไปแล้ว 1 ตัวนะคะ แล้วก็จั่วการ์ด 1 ใบค่ะ skill ที่ 3 Electro Bolt นะคะ สร้าง 3 damage ให้กับ Plant 1 ตัว skill สุดท้าย Staying Alive นะคะ สร้าง 3 damage ให้กับ Plant แล้วก็ heal เลือดฮีโร่เรา 3 ค่ะ เอาละวันนี้เราจะเจอกับศัตรูเราที่มี Hot Date ด้วย มันสามารถย้ายซอมบี้ไปในเลนมัน แล้วเมื่อเราทำลายตัว Hot Date เนี่ย มันจะสร้าง 3 damage ให้กับซอมบี้ที่อยู่เลนนั้นค่ะ เอาละวันนี้ไปเจอกับใครไปดูกัน Wall Knight vs Electric Boogaloo เริ่มต้นนะคะ มี Hot Date 4 ตัวที่ ground lane เดี๋ยวปุ๊กขอเลือกการ์ดที่มันธรรมดา แต่ก็โอเค Hot Date ที่ ground lane แล้วก็ high lane นะคะ ซึ่งปุ๊กกำลังคิดว่าการที่มันวางอย่างเงี้ย มันเป็นข้อเสียของฝั่งพืชเองที่มันจะไม่สามารถลงได้ ดังนั้นเราจะลงตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ Disco Dance Floor ตัวนี้มี Overshoot 3 สามารถสร้าง 3 damage ให้กับฮีโร่ได้โดยที่ไม่สร้างใส่ตัว Hot Date เลย มันใช้ skill กั้นเลย ไม่ให้โดน damage เลย ไม่เป็นไร รอบนี้ไม่โดน รอบหน้าโดนแน่ๆ ต่อไปเราจะโจมตีเส้นทางธรรมชาตินะคะ ก็คือทางน้ำ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวนะ เราใส่ไว้บนนี้ด้วยดีกว่า มันฟูชั่นได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมี skill Bullseye ด้วย แล้วก็ทุกครั้งที่ทาง Plant Hero จั่วการ์ดตัวนี้จะสร้าง1 damage ให้กับ Plant Hero ด้วย เอาสิ3 damage ก่อน แล้วก็ 3 แล้วก็จั่วการ์ดแล้วก็สร้างอีก1นะคะ ตัวนี้มี Bullseye block meter ไม่ขึ้นนะ ดีมาก เอ้า มาอีกอันนึงแล้วนะคะ โอ้โห อย่างดี 3 3 ทางนู้นฮิวเลือดค่ะ ฮิวเลือด4 กลับมาเลือด17 แต่จั่วการ์ดไง เราก็เลยโจมตีมันไปอีก โอเค อันนี้ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น 3 damage 3 damage 3 damage จั่วการ์ดโดนไปอีก1 damage ดีมาก เห็นไหม การวาง Hot Date อย่างนี้ มันปิดโอกาสตัวมันเอง เอามันให้ meter block ค่ะทุกคน มันทำให้ meter block เดี๋ยวนะ เราสร้าง3 damage ใส่ตัวนี้ก็ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น ไม่เป็นไร เราก็สร้าง3 damage ไป สร้าง3 damage ติด meter block heal เลือด และ plant ทั้งหมด4ค่ะ กลับมาเป็นเลือด10 แต่ว่า เราก็สร้าง3 damage แล้วก็สร้าง3 damage แล้วมันจั่วการ์ด มันก็จะเหลือเลือด3 เอาสิ อันนี้เราก็วางอะไรดีอะ วางกัน damage ไปอย่างนั้นงั้นอะ วางกันไปไม่ทำอะไรทั้งสิ้นค่ะ ทำลายซอมบี้เอาแต่ไม่เป็นไรเอ้ยตัวนี้ยิงข้ามไปก็โดน3 damage อ่ะ เราค่าเล่นๆไม่มีอะไร ยังไงเราก็ชนะแล้วค่ะเรียบร้อย overshoot 3ไป เรียบร้อย และนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะประจำวันที่ 13 เดือน 2 2566 นะคะวันนี้บอทเก่งมากเลยทีเดียวโอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะแล้ววันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วของรอบนี้นะคะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย